สวัสดีค่ะศรีนาคีแลนด์แปดเก้านะคะ วันนี้ศรีนาคีมานำเสนอที่ดินที่เกาะสมุยนะคะ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สามงานกับอีก สี่ ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านบางรัก ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ดินจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ มีถนนขั้นหน้าหาด แต่จะได้ที่ดินติดหน้าหาด เนื้อที่หนึ่งงานกับ หกสิบเก้า ตารางวานะคะ สวยงามมาก ด้านหน้ายาวติดหาด เจ็ดสิบห้า เมตรด้วยกันค่ะ และที่ดินแปลงใหญ่ที่เหลือนะคะ ก็จะข้ามถนนไป แต่ที่ดินแปลงนี้จะเป็นเนินเขา เห็นวิวรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาสวยมากค่ะ ด้านหน้าก็จะยาวติดถนนประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ห่างสนามบินเกาะสมุย สอง กิโลเองค่ะ โฉนดครุฑแดงนสสี่จ ทั้งหมดรวม สาม โฉนดด้วยกันนะคะ